สวัสดีค่ะพบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita คลิปนี้นะคะหมอน้ำจะมาพูดเรื่องของการให้อภัย ซึ่งเอ่อ เหตุก็คือมีน้องคนหนึ่ง เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะเขาทักมาถามว่าหมอน้ำคะเราจะมีวิธีการให้อภัยคนที่ยืมเงินเราไปได้ยังไง เออ <laughs> หมอน้ำก็ถามว่า แล้ว แล้วเราอยากให้อภัยเขาไหมอะบอกว่า ลึกๆแล้วหนูก็ไม่อยากให้อภัยเขาอะก็มันเอาเงินหนูไป <laughs> หมอน้ำก็เลยบอกว่าก็ไม่อยากให้อภัยก็ไม่ต้องให้อภัยค่ะให้อภัยไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องให้อภัย เออไม่ได้ทำอะไรผิด เออมันไม่ได้มีอะไรผิดเลยเออแต่ตอนนี้อยากจะชวนให้คิดว่าการที่เราพยายามที่จะให้อภัยคนคนนั้นน่ะ เออหมอน้ำก็ชวนถามว่าแล้วแล้วเรารู้สึกยังไง หนูว่ารู้สึกแบบทำไมหนูโง่จังทำไมหนูแบบทำไมหนูถึงแบบช่วยเหลือเขาทำไมทำไมหนูถึงแบบ เออไป ไปสงสารกับน้ำตาที่เขาบีบมานั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นหมอน้ำเขาบอกว่าจริงๆแล้วมามองให้ดีอะนะมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าสิ่งที่เอ่อ มาทริกเกอร์เราก็คือคนคนนี้ยืมเงินเราแล้วเราก็อาจจะมีชุดความคิดที่ว่าเออเราต้องให้อภัยคนอื่นเราจะได้แบบว่ามันจะได้ไม่รบกวนจิตใจเราเราจะได้แบบเออถ้าเป็นคนดีมันก็ต้องมีเมตตาธรรมให้อภัยเขาทำผิดทำพลาดเนาะแต่เงินจำนวนขนาดนั้นน่ะ เป็นใครมันก็แบบ move on ยากจากความรู้สึก move on มันก็แบบมันก็ให้อภัยได้ยากนึกออกไหมก็ให้อภัยไม่ได้ไม่จำเป็นต้องให้อภัยแต่วาระเนี้ยหมอน้ำจะชวนคิดนะมันมีวาระซ่อนอยู่นะคะทุกคนเนื้อใครเข้ามาเจอเหตุการณ์แบบคล้ายๆกันแบบนี้เนาะลองฟังดูเผื่อจะเป็นประโยชน์ คือมันมีวาระอื่นซ่อนอยู่ น้องเนี่ยเขาก็หลุดออกมาว่าเขาแบบเออเขาไม่น่าโง่เลย หนึ่งนะคนที่ควรให้อภัยอ่ะไม่ใช่คนที่ยืมเงินเราไปหรอกค่ะ เราเนี่ยต้องกลับมาให้อภัยตัวเราเองเพราะตอนนี้เรากำลังกล่าวโทษตัวเอง เรากำลังรู้สึกผิดหวังกับตัวเองเรากำลังรู้สึกว่าตัวเองอะแบบตัดสินใจผิดพลาดอะเธอไม่น่าโง่เลยตอนนั้นทำไมเธอถึงนู่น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  คือถ้าคุณรู้อะถ้าย้อนเวลากลับไปตอนนั้นน่ะถ้าคุณรู้อะ ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างเงี้ย คุณก็คงไม่ทำอะถูกไหมแต่วันนั้นคุณรู้แค่นั้นไง คุณไม่รู้ว่าคนตรงหน้าจะเป็นแบบนั้นไง เออแล้วมันก็อาจจะเป็นบทเรียนของเราว่า โอเคถ้าเกิดว่าเราจะให้ใครหยิบยืมเงินอะไรไปอย่างเงี้ยบางทีแบบเออก็ต้องมาดู มาดูความเหมาะสมหรืออะไร เออบางคนเนี่ยแบบถูกยืมยืมจนเป็นตู้ เอ ที เอ็ม เลยนะที่มาปรึกษาหมอน้ำเนี่ย หมอน้ำก็บอกว่าถ้ามันแบบอดช่วยเหลือไม่ได้อะเออ สงสารคนอื่นเนี่ยก่อนสงสารคนอื่นจะต้องสงสารตัวเองก่อน เออเราจะไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่น แต่อย่างที่หนึ่งคือเราจะไม่เบียดเบียนตัวเองและการที่เราเราเนี่ย เราที่แท้จริงเนี่ยคือตัวตนศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่กล่าวโทษตัวเอง เราจะไม่ว่าตัวเอง เพราะฉะนั้นหมอน้ำก็เลยบอกน้องเขาว่า เอ่อ คนแรกที่น้องต้องให้อภัยคือตัวน้องเองต่างหาก น้องกำลังกล่าวโทษว่าตัวเอง น้องกำลังรู้สึกผิด อืม กำลังแบบ ไปเบมตัวเอง ไปโทษตัวเองอะที่วันนั้นตัดสินใจแบบนั้น อันนี้น้องต้องกลับมาโอบกอดตัวเอง เนาะ เขาเรียกว่าการเยียวยาตัวเอง เนาะ เออ มันมีตัวตนข้างในของเรา เนาะ เด็กน้อยข้างในของเราอะในการตัดสินใจวันนั้นนะต้องการการให้อภัยจากเราในวันนี้ นะคะ นี่คือวาระที่ซ่อนอยู่ เราต้องให้อภัยตัวเอง อืม แล้วไม่จำเป็นน่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องชอบทุกคน เราไม่จำเป็นต้องต้องให้อภัยทุกคน และทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องชอบเราหมด ทุกคนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอะไรกับเราทั้งหมด เออ แต่เรากับตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุด เราต้องแบบ ชอบตัวเอง นะคะ เราต้องรักตัวเอง เนาะ ถ้าเราแบบ เอ่อ ชอบตัวเองมากเท่าไหร่นะคะ เราจะสามารถที่จะชอบแล้วก็รักคนอื่นมากขึ้นเท่านั้น เออ แต่การที่เราแบบกำลังแบบ รู้สึกแบบบุคคลภายนอกนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย มันเป็นกระจกสะท้อนว่าตัวเราน่ะ มันมีตัวตนบางด้านที่เขาต้องการการ เขาเรียกการยอมรับจากตัวเรา เพราะฉะนั้นกลับไปโอบกอดตัวเองก่อน เออ กับการตัดสินใจในวันนั้น ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรพลาดนะคะ เออ และก็อยากชวนให้คิดแบบนี้ มันเป็นกฎของจักรวาล Law of Action เออ กฎแห่งการกระทำ คือทำสิ่งใดอ่ะ ก็ได้รับ ได้รับ คือส่งแรงสั่นสะเทือนอะไรออกไป เนอะ คุณส่งเงินให้เขาเนี่ย ส่งด้วยความรู้สึก เมตตาอยากช่วยเหลือในยามที่เขาลำบาก จักรวาลน่ะตอบแทนคุณอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณมองไม่ออก คุณมองไม่ออกว่า คุณมองแต่ว่าคนนี้ยืมเงินเราไปแล้วไม่ไม่คืนฉันมา คนนี้ยืมเงินฉันไปแล้วไม่ยืมไม่คืนฉันมา แต่จริงๆแล้วเวลาที่คุณทำอะไรไปเนี่ย law of action เนี่ยกฎหนึ่งของจักรวาล ทำอะไรออกไปปึ้งนะคะ มันส่งแรงสั่นสะเทือน และแรงสั่นสะเทือนที่คุณส่งไปเงินที่คุณให้เขายืมไป คุณสงสารเขา คุณอยากช่วยเหลือเขา นั่นมันเป็นแบบ หัวใจของคุณที่มันแบบมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาแล้ว นึกออกไหม นึกออกไหม เออ ให้เขายืมเราไม่ได้เอาดงเอาดอกเอาอะไรเงี้ย คือแบบ คุณเปี่ยมไปด้วยความเมตตาแล้ว และแม้ว่าคุณจะไม่ได้เงินจำนวนนั้นคืน แม้ว่าจะไม่ได้เงินจำนวนนั้นคืน จักรวาลจะจ่ายคืนให้คุณ ในรูปแบบต่างๆ เช่นคุณมี ถ้าคุณเป็นแบบ ทำงานเงี้ยคุณมีโปรเจกต์เข้ามาเยอะทำให้คุณมีรายได้เยอะคุณแบบได้เงินพิเศษคุณถูกถูกหวยคุณแบบ เอ่อมีคนเอามาให้ด้วยความเสน่หามี คนนู้นช่วยเหลือ support จักรวาลจ่ายคืนแน่นอนค่ะเพราะมันเป็นกฎแห่งการกระทำและจักรวาลนี้มีราคาที่ต้องจ่ายเสมอเพราะฉะนั้นการที่คุณให้เงินเขายืมไป มันเป็นความรักและความปรารถนาดีที่คุณอยากจะช่วยเหลือเขา คุณส่งแรงปรารถนาที่ดีคุณส่งออกไปด้วยความรักและความเมตตา มีหรือที่จักรวาลจะไม่ตอบแทนคุณ แม้ว่าคุณจะไม่ได้เงินจากคนคนนั้นคืนแต่คุณจะได้คืนจากจักรวาลในรูปแบบอื่นอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่หลายๆคนอ่ะไม่ทราบ คุณจะได้ออเดอร์คุณจะได้รับการ support คุณจะได้อะไรที่แบบ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จะหลั่งไหลเข้ามาแต่มันจะอาจจะไม่ได้มาจากคนคนนั้นแต่มันมาจากคนอื่นที่เขาช่วยเหลือ support คุณ ประมาณนี้นะคะให้ให้มองแบบนี้แล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆส่วน คนที่เขาเอาเงินจากคุณไป ด้วยคุณส่งด้วยความรักความเมตตาช่วยเหลือเขาไปคนที่เอาเงินคืนมาเอาเงินคุณไปยืมคุณไปแล้วไม่คืน มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายเสมอก็เป็น law of action เหมือนกันคือ ทำอะไรไปคือแบบไปขอความช่วยเหลือเขาแล้วแบบไม่แบบไม่กลับมานู่นนี่นั่นหืออืออะไรเลยก็ตาม เขามีราคาที่ต้องจ่ายจากคือจักรวาลเนี้ยมันเป็นระบบจ่ายจ่ายอยู่แล้วคือทุกอย่างมันจะแบบ มันมันมีมันมีความเท่าเทียมอยู่แล้วนะคะกฎแห่งการกระทำมีมีความเท่าเทียมกันอยู่แล้ว เขาจะต้องไปจ่ายในรูปแบบอื่นๆแม้ว่าเขาจะไม่คืนให้คุณ ตรงๆแต่เขาจะต้องไปเสียในรูปแบบอื่นๆเพราะมันมีราคาที่ต้องจ่ายไง เออแต่ขอให้คุณแบบเนี่ย วันนี้มาคิดใหม่มันจะทำให้ถ้าคุณรู้กฎข้อนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า อ๋อ คือแบบไปสังเกตว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆไหมคุณช่วยเหลือคนช่วยเหลือคนช่วยเหลือคน ยิ่งให้ยิ่งได้รับอ่ะ เคยได้ยินคำคำนี้ไหม นะคะอันนี้เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้นะคะการได้รู้แบบนี้อาจจะทำให้หลายๆคนที่ให้อภัยคนที่แบบว่าเอาเปรียบเรายืมเงินเราไปแล้วแบบไม่คืนเนี่ยในจักรวาลจ่ายคืน ในรูปแบบอื่นแน่นอนแล้วคนที่ยืมคุณไปแล้วไม่คืนคุณเขาจะไปจ่ายเขาจะไปจ่ายออกกับคนคนกับสิ่งอื่นๆแน่นอนนะคะอันนี้คือกฎแห่งการกระทำนะกฎหนึ่งของจักรวาล เออก็ฝากไว้นะคะแต่ตอนเนี้ยถ้ามันมีเหตุการณ์ลักษณะเนี้ย ต้องให้อภัยตัวเองค่ะไม่ใช่คำถามก็คือจะไม่มีคำถามว่าเราจะให้อภัยคนอื่นได้ยังไงตอนนี้คือเราอะไม่ให้อภัยตัวเองเพราะเราโกรธตัวเองที่เราแบบให้เงินเขายืมนะคะซึ่งการแบบโอบกอดตัวเองนะคะการรักตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะก็พบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้านะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ